กราบสวัสดีกับคุณผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับ อยู่ผมพี่ดากอนไก่อีกแล้ว ก็ในวันนี้นะครับ เราจะมาเล่นเกม Plants vs Zombies นะครับ ก็มาเริ่มเล่นกันครั้งนี้เราจะเอาอันใหม่นะ ที่อันตัวเดิมหรือ จะก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ซื้อไปเลยนะฮะ เราก็จะเอาเป็นน้องน้ำแข็ง เนี่ยมีชุดด้วยนะ นี่ มีหลายชุดกันเลยทีเดียว โอ้โห คนนั่นแหละ โอเค เริ่มกันเลย ไม่มีนั่น นี่น้องน้ำแข็งก็ไม่ทำไปหรอกเราก็เอาน้อง ซันฟลาเวอร์มาแทนไหม เอามาเถอะไปเริ่ม Ready set pants อะไรนะ เวลาเริ่มแล้วฮะ ตอนนี้เราห้ามใช้ ดวงอาทิตย์เกิน500ไม่งั้นเราจะแพ้ หรอ น่าจะฮะ อะไร แพ้ด้วยนะ ตอนนี้เรา25ดวงอาทิตย์นะเราห้ามใช้เกินเท่านี้นะ เราปลูกฮะ อันนี้จะลดฮะ ใช้ตัว ซันฟลาเวอร์ให้เป็นประโยชน์นะฮะ เราใช้ได้แค่300ฮะเครื่อง ก็เอาแล้วนะ เอาแล้ว นะฮะ โอเค นี่วางอย่างนี้ไปเลยแล้วก็ยิงฮะไปอยู่ แล้วก็วางตรงนี้ โอเค เราเหลืออีกจะใช้ได้แค่75 บาทนะเราก็ได้แค่นี้แหละ ไม่เป็นไรฮะ ตอนนี้ไม่มีตัวไหนที่มัน75 บาทแล้วนะ มีแค่ตัวเดียวนะไอตัวนี้นะ รอให้มัน ชามเพนนะ ชามเพนโอเคฮะ จะบวกเลยครับ ตูมโอ้โหทีเดียวฮะ ทีเดียวถึงกับหงายเงิบฮะ จัดการตรงนี้ก่อนจัดการตรงนี้ก่อน ไงล่ะทีเดียวถึงกับหงายเงิบ ใช้ skill ให้จำเป็นนะตอนนี้ฮะ ยิง ใช้ skill ให้จำเป็นด่านนี้ ปูว้าวว้าว เราขอนะ ปาปุ่ม แบบไม่มีใครให้โดนนะไม่มีใครให้ยิง ตอนนี้ เรื่องนี้เราเอาไฟวางไว้ตรงนี้ดีกว่า อย่างนี้ก็ได้ใช่ไหม อันนี้ไม่ได้แล้วนะ ชิบไก่แล้วชิบไก่แล้ว ชิบไก่แล้วเว้ย แบงหน่อยแบงแบงแบงอู้ ว้า ป้อง ตึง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 ดึงเรียบร้อยฮะ เรียบร้อยระเบิดเวลาแล้ว เย้ โอเคได้ ขุดแล้วจะได้ดวงอาทิตย์ นะครับ very good เนี่ยเราต้องใช้บูมแมลงฮะในการโจมตี อ่ะ วู ฟับฟับ บู ฟับฟับ อย่าแบบเรียบร้อยฮะ ระเบิดเวลา ต่อไปน้องสายฟ้านะฮะ เอาตรงไหน ตรงนี้แล้วกัน ฟิว ฟิว ฟิวแล้วมันยิงสองคนเลยดิแล้วสายฟ้าก็มีประโยชน์กันนะเนี่ยโอเคสายฟ้าถืออะมีประโยชน์ใช้ได้นะฮะ ปิ้วช่วยให้บูมอะไรช่วย น้อนตีเบามากฮะน้อนตีเบามาก โอเคเอาที่เดิมเอาที่ น้อนตีเบามากเอาต่อไปนะบูมอะไรตัวต่อไว้อยู่นี่อ่ะ ได้ดิ ได้ เอาตรงไหนดี ไปตรงนี้ก่อน ตอนนี้ น้องสายฟ้าไม่จำเป็นแล้วนะ <laughs> ตัวไหนจะแตกก่อนกันนะฮะ ตัวไหนแตกก่อนกันฮะ ฟุบฟุบ headshot คู่นะฮะทุกคนนะ <laughs> ต่อไปฮะสายอุ้ยครั้งนี้สายฟ้า ด้านหลังอะ ด้านหลังเลย บูมบูม ต้องตอนนี้บูมแรงตรงนั้นฮะช่วยไม่ได้ อู้สายฟ้าสายฟ้าทำอะไรล่ะ แต่อันนั้น damage เบานะอย่างที่บอก เรียบร้อยแล้ว โอ้โหกระดูกเรียบร้อยฮะ แต่ผุยผงเนี่ย ผุยผงฮะจังหวะนี้ วางเต็มเลยไหมวางตรงกลางมาดีกว่า ตรงกลางไม่มีใครเลยเงียบเหงาซะเหลือเกิน ตรงนี้ นี่หรือเปล่า ข้างบนตอนนี้อันตรายนะ รีบจัดการ นี่คือการรีบจัดการนะฮะ สายฟ้าแล้วนะฮะตรงนี้ไม่มีตรงกลางเหมือนเดิมนะ สายฟ้าเราก็จะอยู่ตรงข้างบนมั่ง บูบู รีบจัดการให้จบๆนะเขาเรียกว่ารีบจัดการให้มันจบๆนะ เรียบร้อยนะปุ๋ยผง อุ้ยครั้งนี้มีตัวนี้แล้ววะ ตรงกลางแล้ววะมีตรงกลางแล้ว จัดไปเลยครับตรงกลาง คอยฮะตอนนี้ฮะต้องการตัวนี้ได้ฮะน้องสายฟ้า ฟ้าจัดการได้สองตัวเลยนะฮะ ช็อตช็อตช็อต ช็อตฮะตอนนี้น้องสายฟ้าแล้ว สายฟ้าโครมไปสายฟ้าโครมฮะ ฟ้าโครม ฟ้าโครมโครม โครมโครมโครม ตอนนี้ใกล้ถึง wave สุดท้ายแล้ว น้องสายฟ้าต้องแทงแล้วนะคะ ก้อนเมฆก็ยังติดบั๊กอยู่ตรงนั้น มันจะโคมไหม โคมด้วยนี่นะ อ๋อรอเวฟถัดไปแล้วก็โคมโคมโคม เรียบร้อยก้อนเมฆหายไปเลยเฮ้ยก้อนเมฆดีเหมือนกันนะ รอให้ทำลายเสร็จก่อน ช่วยนั้นหน่อย บูมแรง แบบ กลายเป็นน้ำแข็งนะฮะ แบะแบะ หน้าทิ่มนะฮะหน้าทิ่มหัวขมำ วิด้านบนดูอันตรายมากเลย ด้านบนดูอันตรายมากเลยครับทุกคน เอาไว้ด้านบนดีกว่า ด้านบนดูอันตราย ไปไปก้อนเมฆก้อนเมฆก้อนเมฆ ก้อนเมฆร่วง ไม่เอาสักหกก้อน นะ หกก้อนนี้ต้องทำลายทุกอย่าง ตู้มเนี่ยก้อนเมฆหกก้อนเลยนะฮะ โอ้โหโคตร epic นะ wave สุดท้ายแล้ว wave final นะ เอาวะ wave final นะ wave final wave final จะเอาไว้ เห็นแวบๆนะ ข้างบนก็มีวะ ก้อนเมฆก้อนเมฆเอาสองอันพอ ก้อนเมฆมันโหด มาฮะ มันก้อนเมฆนะปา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  ขออีกสักหนึ่งก้อนปะ ขอหนึ่งก้อนปะ ปาปาปา ขออีกสักหนึ่งก้อนโอเคตอนนี้เราได้น้อนแตงโมมา ที่ตอนนี้น้อนแตงโมเลเวล2แล้ว โอ้โหตัวตี85เลยเหรอ ว้าว very good นะ ว้าว very good โอเคทุกคนนะ epic มากครับ โอ้ ได้แค่เลเวล3เองอะเฮ้ย เอาวะ โอเคน้องแตงโมก็ดีใช้ได้ เฮ้ย เอาตัวนี้เราอัพได้นะ ก็อัพนะ อัพได้นะ ก็อัพนะฮะ ตัวไฟของเรานะตอนนี้ นี่เราจะมารีวิวแตงโมเลยเราจะมารีวิวไอตัวนี้นะ เออนะ very good ฮะ very good very good โอเค โอเคเดี๋ยว โอเคนะตอนนี้ฮะ ก็เราจะไปทดลองน้องแตงโมกันนะครับ โอเค ตอนนี้เราจัดเซตของเราเรียบร้อยนะฮะ เซตประจำนะฮะ โอเค เอาน้องแตงโมไปเลย เราดูว่าน้องแตงโมเลเวล3จะมีประสิทธิภาพดีขนาดไหนนะครับ โอเค เริ่มกันเลย อันนี้ไปก่อนหนึ่งอันแคปน้องแตงโมเลเวล3ของเราต้องดีเด่น เยี่ยมยอดกระเทียมเจียวแน่นอนนะฮะน้องแตงโม ฟึบ ขอละฟรีเอาฟรี ตืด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 โอเคได้น้องแตงโมมาแล้วนะฮะ วางไปเลยนะ ตุ่ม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  มาทำไมเยอะแยะเนี่ยปาบปาบเรียบร้อยฮะ น้องแตงโมฮะเรามาดูกันเลยว่าประสิทธิภาพของน้องเนี่ยจะดีแค่ไหน ปุ๊บ ปุ๊บโอ้ย สองทีแล้วอ่ะสองทีแล้วอ่ะ สองทีเลยเฮ้ยเดี๋ยวนะ น้องตีเป็นหมู่คณะด้วย เฮ้ยดีดีแต่ว่าราคาแพง เออแต่มันก็ดีแหละเออ ปาบปาบปูปี โอ้ epic มากนะน้องแตงโมของเรานะ โคตรจะ epic นะฮะ epic ดีมากนะฮะ โอ้น้องแตงโมเราโหดมาก วันนี้เรามารีวิวน้องแตงโมนะ เออเรามารีวิวน้องแตงโม เวนเวน โอเคครับ ก็สำหรับในคลิปนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ครับบ๊ายบายบู